สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมกอล์ฟแล้วก็
ผมเปาครับ
จากร้าน
Snapshot ครับ
วันนี้นะครับ
วันนี้ทำไม
เราสองคนนี่วันนี้
วันนี้เรา
วันนี้นะครับ
เราสองคน
ก็จะมานะครับ
รีวิว
เลนส์
ยี่สิบเจ็ด เอาไปเล่น
ไม่เอาไม่เอาเรื่องเลย มันตลกเกินไปนะอ่ะคลิปนี้นะครับก็อยู่กับผมกอล์ฟแล้วก็
ผมเปาครับ
คุณเปานะครับ ได้ออกไปทดลองเลนส์ตัวนี้มาครับ นั่นก็คือเจ้าตัวเลนส์
Seven Artisan นะครับ ยี่สิบเจ็ด เอฟ สองจุดแปด นะครับผมนะ เป็นเมาส์ของ Fuji นะครับ
ครับผมอยากให้คุณเปานะครับมาบอกนะฮะ first impression นะครับนะกับการใช้งานเลนส์
อืม
Seven Artisan มอง Seven Artisan แล้วเนี่ยคุณเปาคิดถึงอะไรก่อนเลย
มอง Seven Artisan นะผมคิดถึงเลนส์ manual ก่อนเลย
ครับผม
นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ย
ครับ
เขาให้มาเป็นเลนส์ auto เลยนะ
เอาจ้ะ
auto focus แล้ว
โอ้
นะครับ
ไวไหมโฟกัสเนี่ย
อ่าโฟกัสผมมองว่าไม่ขี้เหร่
ไม่ขี้เหร่
ไม่ขี้เหร่
ครับผม
แล้วก็ไม่ไม่ค่อยวืดด้วย
ไม่วืดด้วยนะครับ
นะครับในราคาแค่นี้
ราคาแค่สี่ใบเทามีทอน
สี่ใบเทานะครับ ผมมองครั้งแรกอะ
มันใช่ใช่สี่ใบเทาเนี่ย
ก่อนที่ผมจะใช้อะก่อนที่ผมจะใช้อะผมมองเลนส์ตัวนี้ว่าไม่ดีแน่เพราะว่าผมวัตถุนิยมไง
อ่ะ อ่ะ ไม่ดีแน่ มองอะไรในแง่ร้ายไปตลอดเลย
ผมวัตถุนิยมไง
ติดแบรนด์นะ
ติดแบรนด์ผมคิดว่าเลนส์มันถูกอะ
อ๋อ ต้องเลนค่ายเท่านั้น
สี่พันอะ
แพงๆเท่านั้นใช่ไหม
อ่า โฟกัสวืดวัดวืดวัดโฟกัสแบบว่าโฟกัสเป็นวิอะแบบฟืดฟืดฟืด
อ๋อ อ๋อหาไม่เจอกอแล้วกออีก
หาไม่เจอ แต่ตัวเนี้ยแต่ลองเอาไปใช้แล้ว
เนี่ย เป็นไงครับกดปุ๊บ
กดปุ๊บโฟกัสเข้าปั๊บ
อื
นะครับ
ม
คือความคิดผมก็เปลี่ยน
เออ
นะผมว่าเลนส์ดีเลยอ่ะผมว่าเทียบเท่าเลนส์ค่ายได้
อ่า ครับ ตัวนี้น้ำหนักเป็นไงบ้างครับคุณเปาเลนส์ตัวนี้
ร้อยสี่สิบสี่กรัม
เบามากเลยนะ
เบามาก
ตัวเล็กแล้วก็เบาด้วย
ผมเอามาใส่กับ เอ็กซ์ ที ห้าสิบ
ครับ
ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย กรัมเอง
อืมเบามาก
ถือถือได้ทั้งวัน
ชิวๆนะ
ชิลๆ
อ่า
ครับแต่ว่า
แล้วความคมของมันนี่เป็นไง
ความคมอ่าผมมองว่าเปิด F ที่ เอฟ แปด นะ
ครับ
คมประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับจากขอบภาพถึงกลางภาพ
อืม
ส่วนใหญ่มันก็จะคมที่กลางภาพ
แล้วแฉกเฉิกเป็นไงครับสวยไหม
แฉกตัวเนี้ย
ครับผม
รู้สึกว่าเขาจะใส่ไดอะแฟรมมาหกกลีบนะ
อืม ครับ
ถือว่าชอบเลยมันเป็นเอกลักษณ์ดีนะครับ
ครับผม
หกแฉกนะ
แล้วเลนส์ตัวเนี้ยครับราคาแบบย่อมเยาย่อมเยาเนี่ยคุณเปา
ครับ อืม
ความคมของเขาเป็นยังไงบ้างครับ
ความคมผมว่าดีในระดับหนึ่งเลยนะครับคุณก๊อฟขอบภาพผมเปิดที่
ครับผม
เอฟ แปด นะ
อืม
คมเกือบขอบภาพเลยผมให้ประมาณ
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อ๋อครับผม
เรื่องความคมนะเพราะว่าผมเห็นว่าชิ้นเลนส์นี่ให้มาถึงหกชิ้นเลยใช่ไหม
อืม ครับแล้วเปิดได้ตั้งแต่ เอฟ สองจุดแปด ถึง เอฟ สิบหก เลยด้วย
ใช่ผมลองมาทุกช่วงแล้ว
อ่า เลือกใช้ที่ เอฟ แปด
อืมเลือกใช้
ทุกคนชอบ เอฟ แปด ใช่ไหม
อ่าผมลองความคมของภาพ
อ๋อครับผม
ที่ เอฟ แปดนะแต่ว่าในอาคารนะ เอฟ สองจุดแปด นี่ถือว่าโอเคเลยนะไม่ไม่มีปัญหาเลย
ดีเลยใช่ไหมไม่วืดวาดไม่อะไรเนาะ
เออไม่วืดวาดคือถ่ายในที่แสงน้อยได้ดีเลยตอนผมเปิด
สบายๆ ครับ
เอฟ สองจุดแปด นะถ่ายใน
อืม
indoor ถ่ายในที่แสงน้อยๆอ่ะเปิด
ครับผม
ไอ เอส โอ แค่ประมาณแปดร้อยก็เอาอยู่แล้ว
ครับอย่างเช่นรูปนี้ครับผมเห็นถ่ายมาเป็นแฉกเงี้ย
อืม
คุณเปาเปิด F ที่เท่าไหร่ครับรูปนี้
รูปนี้เปิด F ประมาณสิบเอ็ด
อื
ครับ ก็เอฟสิบเอ็ด
มครับ
นะครับ
จะเป็นแฉกสวยงามแบบนี้นะ
อืม
แบบว่าหกแฉกเนี่ย
หกแฉกคือผม
เพราะว่า
เพราะว่าตัวนี้มันมี มีไดอะแฟรมมาให้หกกลีบนะครับ
อืม
มันก็แฉกก็เลยเป็นเอกลักษณ์หกแฉกแบบนี้นะครับ
ครับอืม
อืม
เลนส์ตัวนี้คุณเปานะ สามารถใส่ฟิลเตอร์อะไรเพิ่มได้ไหมครับ เห็นเล็กๆแบบนี้
ใส่ได้ครับ ฟิลเตอร์หน้า สามสิบเก้า นะ
ครับผม
นะครับ ใส่ได้หมดเลย
แล้วการโฟกัสเนี่ย มันแบบว่าจ่อเข้าไปใกล้ๆได้มากแค่ไหนครับคุณเปาตัวนี้
อืม ผมลองนะ ที่ผมไปลองก็ประมาณ สามสิบ เซนนะครับ
ไม้บรรทัดหนึ่ง
อ่า หนึ่งไม้บรรทัดนะครับ
อืมถือว่าโอเคนะ
ถือว่าโอเค ถือว่าเป็นมาตรฐาน
เออ ครับแต่นี้เป็นเลนส์ตัวคูณเนาะคุณเปาเนาะ
นะครับ
ถ้าเทียบเท่าระยะ
อืม
full frame ก็จะประมาณอยู่ที่ อ่า ประมาณ สี่สิบ มิลเนาะถ้าเทียบ full frame นะครับ
อืมสี่สิบ นะครับ ก็ สี่สิบ ก็เป็นระยะที่ดีเลยนะ
ถ่ายง่าย
นะครับ มันอยู่ในระหว่างช่วง สามสิบห้า ช่วงยอดนิยมอะ
ครับ
ระหว่าง สามสิบห้า ถึงระยะห้าสิบ
ห้าสิบ อ่า
นะครับก็เอา
อยู่กลางๆใช่ไหมคุณเปา
อืม ก็เอาตัวนี้ไปแทนได้เลยนะถอยก้าวหนึ่งก็
ครับ
สามสิบห้าเดินหน้าก้าวหนึ่งก็
ครับผม
ห้าสิบ
ห้าสิบ อืม จะถึง ครับผม ถือว่าดีนะ
<laughs> คุณจะมาซีดีทำไมเนี่ย
ไอ้คุณอย่าขำดิ คุณต้องคีปคีปคุณคีปลุกไว้
แล้วคุณจะขำทำไมอ่ะ
ผมยิ้มไม่เฉย
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่
คุณต้องคีปลุกไว้
เอาใหม่ได้ไหม
ไม่ได้ มันไม่เหมือนเดิมแล้ว ผมแอบเห็นนะครับคุณเปา
อืม
มันมีรูไทซีด้วยตัวนี้ เอาไว้ทำอะไรครับ
อ๋อ เอาไว้เสียบชาร์จ ชาร์จ เอาไว้
<laughs> เล่นเหมือนผมเลย ผมเห็นนะครับ เลนส์ตัวนี้มีพอร์ต ยู เอส บี Type C ด้วย เอาไว้อัปเดตเฟิร์มแวร์ใช่ไหมคุณเปา
ใช่ครับ ตัวนี้มันก็มีพอร์ต ยู เอส บี Type C ด้วย เอาไว้อัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ
ครับ ทำได้ด้วยตัวเองเนาะ
ใช่ สำหรับ
อืม
เผื่อเปลี่ยนกล้องนะเออเผื่อ
ในอนาคตใช่ไหม
มีกล้องใหม่ๆมา
อ๋อก็
นะครับเลนส์ตัวนี้ก็จะรองรับด้วย
จะได้มองเห็นกันเนาะคุณเปาเนาะ
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าตอบโจทย์การใช้งานคุณเปามากๆใช่ไหมครับ
อืม
ไม่ว่าจะเอาไปถ่ายแฟนก็ดีหรือไปถ่ายวิวทิวทัศน์ถ่ายคาเฟ่เพลินเลยใช่ไหมน้ำหนักเบาด้วย
อืม เพลินเพลิน เพลินตรงที่น้ำหนักมันเบานี่แหละ
อ๋อมัน
นะครับ ก็คือถือได้ทั้งวัน ปกติแบกไป สองสาม ตัว
เออ
อืม
เนี่ย
ก็ถ่าย
อันนี้น้ำหนักก็เบาเที่ยวสนุก
อืม
อ่ะ
ถ่ายได้ทั้งวัน
คนไปเที่ยวอะเนาะก็ต้องอยากเที่ยวให้มันสนุกใช่ไหมคุณเปา
อืม ใช่
เราก็ต้องอยากได้ภาพดีๆด้วย ไปเที่ยวกับแฟนหรือจะไปเที่ยวคนเดียวก็ดีบางทีเราไปเที่ยวกับแฟน
อืม ครับ
แฟนเราอยากได้ภาพสวยๆ
อืม ให้แฟนถือถ่ายก็ได้นะ
ได้ถ่ายเราก็ได้ด้วยเพราะว่าเป็นไง
ถ่ายเราก็ได้เพราะว่าน้ำหนักเบา
เบามากใช่ไหม
น้ำหนักเบา แล้วก็ระยะอยู่ในช่วงที่ถ่ายไม่ยากด้วยถ่ายง่าย
ครับผม หยิบขึ้นมาแล้วถ่ายได้เลยง่ายๆ
ใช่
อาจจะถอยนิดนึง ไม่เยอะมากใช่ไหมครับ
อืม ใช่ครับ
ด้วยทางยาวโฟกัสที่ไม่เยอะมาก
อืม อ่า ช่วงเลนส์มันประมาณ สี่สิบ เนาะ
เทียบ full frame
อ่า เทียบ full frame ลอง
ครับ
ผมลองถ่าย เขาเรียกอะไร เส้นระนาบใช่ไหม
Perspective อะถ่ายมุม Perspective อะ
อ่าเปิด อ่า perspective ก็คือมันไม่มี
อืม
distortion เลย
Limitation นี่
อ่า ไม่มี distortion
ศัพท์ภาษาอังกฤษนะ
ก็คือ
บิดเบี้ยวของภาพ
อ่า ความบิดเบี้ยวของภาพ
ผมแปลไทยไม่ได้เลย
<chuckles>
โอ้ตายแล้วนะอ่ะ
คือ
ก็คือเลนส์ตัวนี้มันไม่ไม่เบี้ยวว่าง่ายๆใช่ไหมเออ
อ่า มันไม่เบี้ยวเพราะว่ามันอยู่ในช่วงเกือบ normal แล้วอ่ะ
เกือบ normal ใกล้ๆแล้ว ระยะ normal คือระยะที่
ห้าสิบ
ถ้าห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า ก็ tele แล้ว แต่ว่า
นี่แล้วถ้าสี่สิบห้า
สี่สิบห้า ก็ wide
นี่
นะครับอันนี้อันนี้คุณคุณลองภูมิผมใช่ไหมเนี่ย
แต่มันจะมีเรื่องของ ไม่ใช่จะชงให้คุณดูเท่ไง
ลองภูมิ อ๋อ
โอ้โหดู
หรือว่าลองภูมิ
โอ้หวังดีให้คุณดูเท่เอาคุณดูเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
ก็จะมีเรื่องของ wide ใช่ไหมก็จะเป็นแต่นี้เป็นเลนส์
ครับ
fix เนาะคุณเปาเนาะซูมเท้าใช่ไหม
อืม ซูมเท้าเดินเข้าเดินออกเอา
อ๋ออ๋อนะครับ
ก็อย่างที่อย่างที่บอกไปก็ถอยหลังก้าวหนึ่งก็สามสิบห้า
อืม ครับผม ครับ
เดินหน้าก้าวหนึ่งก็ห้าสิบ
สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะทดลองเจ้าตัวเลนส์ตัวนี้นะครับนะ Seven Artisan ยี่สิบเจ็ด เอฟ สองจุดแปด สามารถทดลองได้ที่ไหนคุณเปา
สามารถทดลองได้ที่ร้าน Snapshot เลยนะ
ครับผม
นะครับ ร้าน Snapshot ก็มีเลนส์ให้ลองเยอะ
ครับ
นะครับ อย่าง Seven Artisan นี่ก็ของ Fuji นี่ก็มี สอง ตัวเลยเนาะ
ครับผม
มีตัวนี้ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นเลนส์แพนเค้กก็มาลองได้นะครับ
ครับ อ่าทดลองได้เลยนะครับนะ Snapshot พร้อมให้บริการนะครับ และเพื่อนๆท่านไหนนะครับ มีข้อสงสัยเพิ่มเติม หรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้เลยนะ เราอ่านทุกคอมเมนต์ เราตอบทุกคอมเมนต์แน่นอนนะครับ อยากดูคลิปดีๆแบบนี้ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ก่อนจะจบคลิปกันไปนะครับ อย่าลืมครับ กดไลค์ครับ
กดแชร์ครับ
กด Subscribe ครับผม
กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วย
จะได้ไม่พลาดคลิปแบบนี้ คอนเทนต์แบบนี้นะครับนะการอัปเดตสินค้ามาใหม่
ครับ
หรือจะเป็นทริคการถ่ายภาพจากทางร้าน Snapshot ของเรานะครับ
ครับ
อยากดูอะไรเป็นพิเศษ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะ วันนี้ผมก๊อฟครับ
ผมเปาครับ
ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ